ชมคะระยะนี้อาจจะต้องติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งนะคะก็มีคำเตือนมาแล้วว่าฝนจะเริ่มตกหนักในหลายพื้นที่อย่างพื้นที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะมีฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมสร้างความเสียหายไปหลายหมู่บ้านทีเดียวค่ะ ภาพเหตุการณ์ขณะน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ตำบลสบป่องอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนหลังพายุฝนตกหนักติดต่อกันตลอดทั้งคืน เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและองค์การบริหารส่วนตำบลสบป่องกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าไปตรวจสอบพื้นที่พบบ้านเรือนในหมู่บ้านสบป่องเสียหายเล็กน้อยสองหลังส่วนที่บ้านหนองตองหมู่ที่เจ็ดมีบ้านที่ได้รับความเสียหายเจ็ดหลังบางหลังกำแพงบ้านถูกกระแสน้ำกัดเซาะจนเสียหายนอกจากนี้ยังมีรางระบายน้ำถนนรวมทั้งพื้นที่การเกษตรเสียหายสาเหตุส่วนหนึ่งเนื่องจากว่ามีสิ่งกีดขวางทางน้ำบริเวณท่อระบายน้ำค่ะ นอกจากที่ตำบลสบป่องอำเภอปางมะผ้าแล้วก็ยังมีกลุ่มฝนในพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอปายอำเภอขุนยวงจึงแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยในพื้นที่ระมัดระวังน้ำป่าไหลหลากฉับพลันในระยะนี้ค่ะ